วิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หลายๆคนนะคะ วันนี้ก็สงสัยว่าเวลามีรายได้เนี่ยสรรพากรนะคะเขาคิดคำนวณภาษียังไงนะคะ มันมีหลักง่ายๆอย่างนี้ค่ะสำหรับคนที่มีรายได้ใช่ไหมสรรพากรเขาเองเขาก็แบ่งรายได้ค่ะเป็นทั้งหมด 8 ประเภท ถ้าวันนี้คุณรับเงินเดือนเขาบอกว่าเอ้ยนี่เป็นเงินได้ประเภทที่ 1 ถ้าคุณรับค่านายหน้าก็เป็นเงินได้ประเภทที่ 2 ถ้าวันนี้คุณได้รับค่าลิขสิทธิ์ก็เป็นเงินได้ประเภทที่ 3ถ้าวันนี้คุณได้รับเรื่องของกำไรจากคริปโตอย่างเงี้ยก็เป็นเงินได้ประเภทที่ 4 หรือถ้าวันนี้คุณรับค่าเช่าก็เป็นเงินได้ประเภทที่ 5 ถ้าวันนี้คุณเป็นคุณหมออย่างเงี้ยถือว่าเป็นวิชาชีพอิสระก็เป็นเงินได้ประเภทที่ 6 ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง รวมค่าแรงค่าของก็เป็นเงินได้ประเภทที่ 7 แต่ถ้าสมมติว่าไม่เข้า1ถึง7มันก็คือเงินได้ประเภทที่ 8 อย่างเช่นคนค้าขายออนไลน์ ซึ่งรายได้ 8 ประเภทนี้ค่ะ ถ้าไม่มีกฎหมายยกเว้นเรื่องของภาษีจากเงินได้ที่คุณได้รับ คุณก็ต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาคิดภาษีกันยังไง เงินได้ที่เกิดขึ้น 1 มกราคมถึง 31 ธันวาหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ยเหลือเงินได้ที่เรียกว่าเงินได้สุทธิเท่าไหร่ ก็เอามาคำนวณกับอัตราภาษีค่ะที่ต้องเสียซึ่งจะมีตั้งแต่ยกเว้นจนกระทั่งเสียภาษีสูงสุดถึง 35% เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะสำหรับนะคะเงินได้ที่เราได้รับอะค่ะเงินได้ทั้งปีหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วถ้าคุณเหลือเงินได้สุทธิแค่ 150,000 บาท คุณได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละเหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ 300,000 บาท คุณเสียภาษี 5% เป็นเงิน 7,500 บาทนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะคุณรับเงินได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนและเหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ 500,000 บาท คุณจะเสียภาษี 10% นะคะ เป็นเงิน 27,500 บาทค่ะ และถ้าวันนี้ค่ะ คุณหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วคุณเหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ 750,000 บาท คุณเสียภาษี 15% นะคะ เป็นเงิน 65,000 บาทค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละ คุณเหลือเงินได้อยู่ 1 ล้านบาท คุณต้องเสียภาษี 20% นะคะ เป็นเงิน 115,000 บาทค่ะ และถ้าวันนี้ค่ะ คุณหักค่าใช้จ่าย คุณหักค่าลดหย่อนละ คุณเหลือเงินได้สุทธิค่ะอยู่ที่ 2 ล้านบาท คุณเสียภาษี 25% นะคะ เป็นเงิน 365,000 บาทค่ะ และถ้าวันนี้นะ คุณหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละ คุณเหลือเงินได้สุทธิค่ะอยู่ที่ 5 ล้านบาท คุณเสียภาษี 30% เป็นเงิน 1,265,000 บาทนะคะ แต่ถ้าหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนและคุณเหลือเงินได้เกิน 5 ล้านบาทขึ้นไป คุณจะต้องเสียภาษีถึง 35% นะคะ และนี่คืออัตราภาษีค่ะที่สรรพากรนำมาคำนวณภาษีของเรา แต่คุณก็ต้องมาดูอีกค่ะว่าวันนี้คุณรับรายได้ประเภทไหนบ้าง คือมันจะมีวิธีการคำนวณภาษีอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นการรับรายได้อะค่ะนอกจากประเภทเรื่องของเงินเดือน คือนอกจากประเภทที่ 1 แล้วคุณรับรายได้ประเภทที่ 2 3 4 5 6 7 8 เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไปตรงนี้ค่ะเขาจะเอามาเปรียบเทียบกัน คือเขาจะเอาเงินได้ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าเงินได้พึงประเมิน ก็คือเงินได้ที่คุณได้รับของประเภทที่ 2 ประเภทที่ 3 ประเภทที่ 4 ประเภทที่ 5 และประเภทที่ 6 และประเภทที่ 7 และประเภทที่ 8 ทั้งก้อนนะ โดยไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการหักค่าใช้จ่าย ไม่มีการหักค่าลดหย่อนมาคูณด้วย 0.5% ซึ่งเงินได้ตรงนี้ถ้ามันรวมกันแล้วไม่ถึงล้านก็ไม่เป็นไรนะ คุณก็ไม่ต้องเอาแค่วิธีแรกพอ แต่ถ้าสมมติถึงล้านคุณต้องเอามาคำนวณด้วย 0.5% แล้วมาเปรียบเทียบกันว่าแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 อะไรที่ต้องเสียภาษีมากกว่ากัน ก็ต้องเอาตรงนั้นนะคะไปเสียภาษีให้กับสรรพากร และนี่ค่ะก็คือวิธีการคำนวณภาษีแบบง่ายๆที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ และถ้าวันนี้คุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ คุณก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ